นิมนต์ เพื่อนพระสงฆ์ และสมณเณร ทุกองค์ครับ ตั้งใจฟัง หากไม่ตั้งใจฟังแล้วจะจดจำไม่ได้ เมื่อตั้งใจฟังแล้วจะจดจำได้ นำไปประพฤติปฏิบัติได้ ทุกคน แล้วก็เจริญพรญาติโยม ทุกทุกคน เด็กก็ได้ คนแก่ก็ได้ คนหนุ่มคนสาวก็ได้ เป็นพ่อบ้านแม่เรือนก็ได้ตั้งใจฟังให้ดีเพราะ หาเวลาที่จะพูดกันอย่างนี้เป็นเวลาที่จะหาได้ยาก จึงว่าเมื่อมาพบมาเห็นกันแล้วก็ต้องตั้งใจฟัง คนที่พูดก็ต้องตั้งใจพูดเพื่อทำความเข้าใจ ให้ทุกคนได้เอาไปใช้กับชีวิตจริงๆอย่างที่ เราถือศาสนาทุกวันนี้ ต้องการไปบุญต้องการสวรรค์ต้องการนิพพาน ทุกคนทั้งนั้น และเกลียดทุกข์ ไม่ต้องการทุกข์ เกลียดความตายไม่ต้องการความตาย เกลียดความสกปรกรกรุงรัง ทั้งหมดนี่แหละเกลียดที่ของไม่ดีไม่งามเราเกลียดมันจริงๆเราต้องการความสดชื่นแจ่มใส ความสวยความงามจริงๆดังนั้นเราไปทำบุญ ไปรักษาศีลจึงมีเครื่องประดับเนื้อประดับตัว ประดับให้สวยให้งามผัดแป้งแต่งตัวสรงน้ำเป็นอย่างนั้น แต่ความจริงสิ่งนั้นมันเป็นโลก มันเป็นโลกียธรรม มันเป็นโลก วัฏฏะ กันว่าอย่างนั้นเรียกวัฏฏะคือวงกลม วัฏฏะสงสาร มียาวนานสำหรับบุคคลผู้ที่ยังไม่รู้ธรรมว่า จึงว่ามีการผัดแป้งแต่งตัวสรงน้ำทำสวยๆงามๆแต่จิตใจเล่า มันสดชื่นบ้างไหม มันสวยมันงามบ้างไหม เคยรู้เคยเห็นจิตใจตัวเองบ้างไหม เคยรู้เคยเห็นชีวิตตัวเองบ้างไหม ให้ทานรักษาศีลมาเนี่ย แสดงว่า ยังไม่เข้าใจตัวของผมเองอย่างนี้ตัวของอาตมาเองอย่างนี้ เคยทำมาเช่นเดียวกันแต่ไม่เข้าใจว่าบุญคืออะไร บาปคืออะไร นรกคืออะไร สวรรค์คืออะไร นิพพานคืออะไรไม่รู้ร่วมหน้าอยู่อย่างนั้นเลย เรียกว่า เกลียวทูบอัดแน่นอยู่อย่างนั้นเลย ไม่ได้นะ หมายเกลียวออกทันที ไม่ได้หงายหน้าขึ้นมาทันที ของนิดเดียวเท่านั้นเอง เราเคยได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เปรียบเสมือน ใบไม้กำมือเดียว กับใบไม้ในป่าท่านว่า แต่จะเอามารักษาคนไข้คนป่วย ให้หายจาก ความเจ็บป่วย ทางร่างกายและจิตใจ ก็เช่นเดียวกัน ใบไม้ในป่านั้นจะมารักษาคนไข้ คนป่วยให้หายจากการเจ็บป่วยนั้น เป็นไปไม่ได้ และใบไม้ที่จะเอามารักษาคนไข้คนป่วยนั้นกำมือเดียวเท่านั้นเองเนี่ยท่านว่าอย่างนี้ อันนี้จะให้พวกเราคิดเอาไว้ ดังนั้นคำพูดคำสอนนั่นน่ะ เราต้องศึกษาและปฏิบัติให้เข้าใจ ถ้าศึกษา ปฏิบัติไม่เข้าใจมันก็เสียเวลาป่วยการป่วยงานที่เราไปทำไม่ถูกไม่ตรง บุญหมายถึงอะไร บาปหมายถึงอะไร นรกหมายถึงอะไร สวรรค์หมายถึง นิพพานหมายถึงอะไรให้เข้าใจเสียก่อน เมื่ออายุสี่สิบกว่าปีมานี่แหละ ได้บำเพ็ญตัวเอง รู้สึกตัวเองในการพูด การคิด การเคลื่อนการไหว รู้สึกอันนี้แหละรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันคิดก็รู้ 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 แต่ความรู้อันนี้ไม่ใช่รู้คิดนะ มันคิดเราเห็นเรารู้เราสัมผัสได้มันหยุด ความคิดมันหยุด พอดีเห็นมันหยุด ความหยุดคิด กับความคิด มันเป็นคำละคำกันแต่ว่ารู้ความคิดเหมือนกันครับเพราะว่ารู้ความคิด อันนั้นมันรู้คิดไปเป็นเรื่องเป็นราวอันมันหยุดคิดนี่มันเห็นความคิดมันหยุดปั๊บ เหมือนแมวจับหนู แมวจับหนูปุ๊บ หนูมันฟักตาย มันกระดิกตัวไม่ได้ ความคิดก็เช่นเดียวกันพอดีมันคิดปุ๊บ ความรู้เรียกว่าสัญญานั่นแหละมันรู้ สัญญามันทำหน้าที่ของมัน แล้วมันรู้ตัวมันเองมันก็หยุดปั๊บทันทีกันเรียกว่าทันทีทันควร เอาชนะได้ อันนี้แหละ มันก็เลยเกิดรู้ จึงว่าทำให้มันถูกต้องผลมันก็ออกมาให้ได้รับจริงๆอย่างที่ผมพูดหรืออาตมาพูดนี่คนอื่นนั้นจะรู้ อย่างที่ผมรู้นี่ ได้แต่มันไม่ได้ ความรู้ของผมรู้ของรู้ความรู้ของอาตมารู้พวกคุณที่ พวกญาติพวกโยมก็ต้องรู้พวกญาติพวกโยมเนี่ยรู้เฉพาะตัวนั่นเอง รู้ตัวเรานี่เอง ไม่ต้องไปรู้ดินฟ้าอากาศ ไม่ต้องไปรู้เม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรที่ไหน รู้อันนี้แหละ บุญนั้นจึงคือรู้ บุญนั้นจึงคือรู้ถ้าหากไม่รู้ตัวเองแล้วแม้จะทำบุญ รักษาศีล ภาวนา เจริญวิปัสสนา ก็ตามถ้าหากยังไม่รู้นั้นก็แสดงว่ายังมีบาปมาก ยังมีบาปมากไม่สามารถที่จะ ไข หรือเกลียวที่มันอัดแน่นน่ะหมุนไม่ออกเลย ของมันควบหน้าอยู่หงายไม่ขึ้น มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นบุญนั่นจึงคือรู้รู้วิธีหมายเกลียวออก หันหมุนออก บุญนั้นจึงคือว่าหงายของที่ควบ ให้มันหงายขึ้นมามันควบหน้าอยู่หงายขึ้นมา เปิดของที่ปิด หมายเกลียวออกมาอย่าให้มันอัดแน่นอยู่ตรงนั้นอันนี้แหละคือบุญ รู้จัก เห็นแจ้งเข้าใจสัมผัสแนบแน่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ นี่แหละเป็นการปฏิบัติธรรมะ เป็นการเข้าถึงธรรมะ เป็นการเข้าถึงพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้านั้นเราเข้าใจว่า เป็นแสงเป็นสี หรือเป็นอะไรก็ตามน่ะลอยมาสวมตัวเราอันนั้นเป็นการเข้าใจ ตามความคิดความเห็นทัศนะของผมว่าเข้าใจผิด เข้าใจไม่ตรง การเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นตัวเรานี่เอง กำลังทำกำลังพูดกำลังคิด นี่เองเห็นจิตเห็นใจตัวเองนี่เองคือเห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นตัวเป็นตน เราเคยได้ยินบ้างไหม สมัยพระพุทธเจ้ากับพระวักกะลิก ไปอยู่ด้วยกัน ไม่เห็นพระพุทธเจ้าเลย เพราะไม่เห็นชีวิตจิตใจตัวเองนั่นเอง ดังนั้นการปฏิบัติธรรมะจึงคือปฏิบัติที่ใจเรานี่เอง ปฏิบัติที่กายที่รูปเรานี้เองกำลังเคลื่อนกำลังไหว กำลังไปกำลังมากำลังนึกกำลังคิดอะไรก็ตาม ให้เรารู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้เอาชนะมันได้ รู้อันนี้แหละ แล้วมันจะมีญาณสักนิดหนึ่ง เรียกว่าญาณของปัญญาหรือว่าวิปัสสนาญาณเกิดขึ้น ไม่ใช่เป็นสัญญาไปเรียนมาจากตำรับตำราจากครูจากอาจารย์ ญาณของมันคือมันทำหน้าที่ของมันนั่นเอง มันปรากฏเกิดขึ้นมาในตัวของมันนั่นเอง ดังนั้นจึงเห็นบุญ เห็นสวรรค์เห็นนิพพานได้จริงๆเห็นพระพุทธเจ้าได้จริงๆแต่ไม่ใช่ตาเนื้อเห็นนะ ไม่ใช่สัมผัสด้วยมือด้วยเท้านะ ใจมันเห็นใจมันรู้ใจมันเข้าใจ ใจมันสัมผัส นี่คือพระพุทธเจ้า <coughs> เราเคยได้ยิน เคยได้ฟังครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียว พระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวผมพระพุทธเจ้าไม่ยาวอีกต่อไปค้าสองข้อมือตามเดิม อันนั้นมันไม่ใช่ผมในบนหัว ไม่ใช่ผมในศีรษะ มันมีความหมาย ญาณปัญญาของพระองค์เกิดขึ้น ตัวสัญญาของพระองค์เกิดขึ้นตัดกฎของธรรมชาติมันจริงๆและธรรมชาติมันไม่กลับคืนมา ทำให้พระองค์ สับสนวุ่นวาย ธรรมชาติมัน ไม่กลับคืนมา ให้พระองค์มีการขัดแย้งของตัวพระองค์ ธรรมชาติมันไม่กลับมาทำปัญหาให้พระองค์เกิดขึ้น กับสิ่งอื่นๆอันนั้นแหละพระองค์ตัดขาดทีเดียว กฎของธรรมชาติมันนี่คือที่สุดของทุกข์ อันนี้คือพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นที่ตรงนี้ และทุกคนต้องประสบกับสิ่งนี้จริงๆดังนั้น คำว่าพระพุทธเจ้านั้นคือจิตใจสะอาด จิตใจสว่าง จิตใจสงบ จิตใจบริสุทธิ์ จิตใจผ่องใส จิตใจว่องไวมองเห็นสภาพอะไรทุกทุกอย่าง ที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจอันนั้นเนี่ยคือพระพุทธเจ้า ดังนั้นพระพุทธเจ้าตรัสกับพระวักกลิกว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นไม่เห็นเรา จะจับตายจีวรเราอยู่หรือจับนิ้วมือเราอยู่ก็ไม่เห็นเราก็แน่ ให้เข้าใจอย่างนั้น ดังนั้นการเห็นธรรมะการเห็นพระพุทธเจ้าจึงไม่ใช่สี ไม่ใช่แสง ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงจันทร์ไม่ใช่เป็นนับเม็ดหินเม็ดทรายอะไรกันในท้องมหาสมุทร ให้เข้าใจจริงๆดังนั้น พระพุทธเจ้านั้นจึงว่าเป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา ผิดธรรมดาไปแล้วไม่ใช่พระพุทธเจ้า ดังนั้นสุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี สุขอื่นนอกจากความสงบไม่มีท่านว่าอย่างนี้ ความสุข คือความสงบ ความสงบไม่ใช่ไปนั่งสงบสงบจากโทสะ สงบจากโมหะสงบจากโลภะ สงบจากการยึดมั่นถือมั่น สงบจากความไม่รู้ เพราะจิตใจของพระพุทธเจ้าสะอาดสว่างสงบ บริสุทธิ์ดีแล้ว นั่นแหละคือว่า สุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี เราเคยได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าแล้วทำการทำงานมากกว่าปุถุชนคนธรรมดา เพราะความสงบนี้เอง ดังนั้นบุญแท้จึงคือความสงบ นิพพานแท้จึงคือความสงบ พระอรหันต์แท้จึงคือความสงบความสงบนั้นมันมีอยู่ในคนทุกคน ไม่ยกเว้นคนไทยก็มีความสงบ คนจีนก็มีความสงบ คนฝรั่งเศสก็มีความสงบ คนอเมริกาก็มีความสงบคนเยอรมันคนอังกฤษ มีความสงบเช่นเดียวกัน คนเขมรคนยวนคนลาวก็มีความสงบเช่นเดียวกัน ความสงบนั้นมันมีอยู่แล้วในคนทุกคนไม่ต้องไปทำอะไร ให้มันยุ่งมันยาก เราเพียงให้รู้สึกว่านี่คือความสงบ ตัวสัญญาตัวนั้นเนี่ยมันจะทำหน้าที่ของมันมันจะแสดงหน้าที่ของมันนี่คือความสงบ ความสงบอันนี้คือพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวเนี่ย มันขาดออกจากกัน ถ้าพูดโดยตรงๆแล้วพระพุทธเจ้ามีกลไกนโยบาย ทำอย่างนี้มันจะไปเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ไม่มีจุดหมายนะ มันมีจุดหมายมันมีเทคนิคมันมีกลไก ที่ ทำจังหวะเคลื่อนไหวนี่ ทำอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้นผมเข้าใจอย่าง ที่ผมพูด ผมสอนหรือที่ผมพูดผมคุยที่ผมแนะนำช่องทางให้รู้สึกตัวนี่ ทำไปมันจะเป็นยังไงมันไม่ใช่จะรู้สึกตัวเฉยๆมันจะเป็นอันหนึ่งขึ้นมาปรากฏขึ้นมาจริงๆรับรองได้จะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าพูดจริงทำจริงแล้ว มีเงิน ไปซื้อได้ไหมไม่ได้ เรียนหนังสือมากๆรู้ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ พูดมากๆรู้ได้ไหมไม่ได้จริงๆถ้าไม่ทำไม่รู้ทำอย่างอื่นก็ยังรับรองไม่ได้เพราะตัวเองไม่เคย ไม่เคยดูพอทำอย่างอื่นทำอย่างนี้ดูอย่างนี้ก็เลยพูดแต่เรื่องเดียวเท่านั้น ธรรมะแท้จริงคือสิ่งเดียวเท่านั้น หน้าที่ของมันมีอันเดียวเท่านั้นแต่คนมาพูดกันเป็นจำนวนมากว่าปฏิบัติธรรมะยังไงก็รู้ทำยังไงก็รู้รู้ได้เพราะ อนุโลมเรียกว่าโลกียธรรม โลก มันต้องเป็นอย่างนั้น โลกียธรรม โลก เป็นวัฏฏะ เป็นวงกลมโลกนั้นจะมีความสับสนวุ่นวาย มันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่โลกุตตรธรรมนะ ไม่ใช่สมถะนะ ไม่ใช่วิปัสสนานะถ้าพูดอย่างนี้ก็จะหาว่าปฏิเสธไปทั้งหมดก็ปฏิเสธนั่นแหละผิดเพราะความจริงมันเป็นอย่าง ไม่ต้องเกี่ยวข้องการรักษาศีล ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับการทำกรรมฐาน ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับการเจริญวิปัสสนาไม่ต้องเกี่ยวข้องอะไรทั้งหมด ทำไมไม่เกี่ยวข้องอันนั้นมันเป็นคำพูด คนโบราณท่านจึงสอนเอาไว้การพูดนั้นดีแล้ว พูดร้อยคำ พันคำ หมื่นคำ แสนคำก็ตาม สู้การกระทำรู้สึกตัวครั้งเดียวไม่ได้ท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้นการกระทำนี่จึงมีค่ามีคุณมากที่สุด บาป ก็คือความไม่รู้สึกตัวบาปมากที่สุด ไม่รู้สึกตัวการเคลื่อนการ บาปมากที่สุดไม่รู้สึกตัวการพูดการคุย บาปมากที่สุด ไม่รู้สึกตัวจิตใจกำลังนึกกำลังคิดนี่ พูดอย่างนี้ เรียกว่าหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บุญมากที่สุด คือรู้สึกตัวการเคลื่อนการไหว บุญมากที่สุด คือรู้สึกตัวการพูดการคุย บุญมากที่สุดคือรู้สึกจิตใจมันนึกมันคิด เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จึงว่าเรียนมากๆมันก็ไม่รู้ มีเงินมากๆไปซื้อก็ไม่ได้สิ่งนี้มันต้องลงมือทำ สมมุติเราพลิบตาอยู่นี่คนอื่นมองเห็นว่าเราพลิบตา แต่รู้ไหม รู้ว่าคนนั้นสัมผัสโดยวิธีไหนไม่รู้ การเคลื่อนการไหวพลิกมือควบมือยกมือไปเอามือมา เดินหน้าถอยหลังคนอื่นมองเห็นแต่สัมผัสกับคนนั้นรู้อย่างคนนั้นได้ไหม ไม่รู้ ไม่ได้รับรองจริงๆเรื่องนี้ และจิตใจที่ไม่มีตัวไม่มีตนมองไม่เห็นคนนั้นคิดเรื่องอะไร ยิ่งแล้วยิ่งไม่เห็นยิ่งไม่รู้ แต่สำหรับตัวเองกำลังคิดอยู่ก็ยังไม่รู้คนอื่นจะรู้ได้ทำไม ดังนั้นคนโบราณสอนเอาว่า ตำหนิแผลที่ลี้ลับ ในตัวของเรานี่เอง คนอื่นจะรู้ดีเหมือนเรารู้ตัวของเราไม่ได้ คนอื่นต้องรู้เรื่องคนอื่น ตัวของเราเองต้องรู้เรื่องของเราเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วเนี่ยคือหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วเนี่ย อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ แปลว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วเนี่ย ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วออกจากทุกข์ได้จริงๆเรื่องนี้ ยะติทางจตานิบุคลานิยะติทางจตานิปุริสาบุคลานิคู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ท่านกำหนดจดจำลงไปถึงพระโสดาบันบุคคล พระสกิทาคาบุคคล พระอนาคามีบุคคลและพระอรหันตบุคคล ท่านจึงว่าพระโสดามรรค พระสกิทาคามีมรรค พระอนาคามีมรรคพระอรหันตมรรคเป็นโลกิยธรรม ยังไม่เป็นโลกุตตรธรรม มรรคแปลว่าข้อปฏิบัติ มรรคแปลว่าข้อปฏิบัติบางทีก็ปฏิบัติบางทีก็ไม่ปฏิบัติจึงเป็นเพียงมรรคเท่านั้นผลจึงไม่ปรากฏ สมมุติเอา เราจะไปกรุงเทพ เรานึกว่าจะไปกรุงเทพ ออกจากบ้านเรานี่ไป ไปแวะที่จังหวัดเลย สักวันหนึ่ง ออกจากจังหวัดเลยไปขอนแก่นแวะขอนแก่นสักสองวัน หรือไปที่ไหนที่ไหนเลยไม่ถึงกรุงเทพนั้นเขาเรียกว่าโลกียธรรม แต่ไปไม่ถึง ไม่ตั้งใจนึกว่าจะไปกรุงเทพ นี่แหละของจริงเป็นอย่าง บัดนี้อีกคนหนึ่งออกจากบ้านเรานี้ไป ไม่ต้องแวะ จังหวัดเลยขอนแก่นโคราชไม่ต้องแวะ ติดเครื่องบินไปก็ได้ หรือนั่งรถทัวร์ไปก็ได้ แต่ไม่ลงที่ไหนเพราะกระบวนรถนั้นมันจะถึงกรุงเทพทุกคัน หรือเครื่องบินมันก็ต้องไปลงที่ดอนเมืองทุกคัน ไปถึงเขากำหนดให้อีกซะด้วย อย่างเครื่องบินออกจาก จังหวัดเลย ไม่เกิน สองชั่วโมง ถึงกรุงเทพ ถ้าเป็นรถทัวร์ ไม่เกินแปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมง ถ้าเป็นรถไฟ ไปขึ้นรถไฟที่ขอนแก่นเข้าถึงกรุงเทพได้เช่นเดียวกัน เมื่อไปถึงกรุงเทพ ไปถึงหัวลำโพง เราก็รู้สึกว่าหัวลำโพงเป็นอย่างนี้สถานีรถไฟเป็นอย่างนี้คนมานั่งรอ รถไฟนั่งอย่างนี้ เราเห็นเรารู้เราสัมผัส ได้ อันนั้นแหละคือโลกุตตรธรรม ถ้าเราไปรถยนต์ ถึง หมอชิดขนส่ง แล้วก็ดูสถานที่ ที่ขนส่งคนมานั่งอย่างนั้นพูดอย่างนั้นเดินอย่างนั้น แล้วก็เห็นสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้น นั่นแหละคือโลกุตตรธรรม ถ้าเราขึ้นเครื่องบินไป นั่งไม่ไปขึ้นแล้วนั่งเครื่องบินอยู่ไหนเครื่องบินพาเราไปลงดอนเมือง แล้วก็เดินออกจาก เครื่องบินเนี่ยรถเขาไปรับเดินขึ้นมาเข้า สถานที่ที่มานั่งพัก คนโดยสารแล้วก็มองคนโดยสารเข้าออกประตูนั้นประตูนี้ เดินไปทำธุระอันนั้นทำธุระอันนี้อย่างเรียบร้อย นั่นแหละเราสัมผัสได้นั่นแหละคือเราไปถึงจุดหมายปลายทางเรียกว่าโลกุตตรธรรม โลกียธรรมแปลไปไม่ถึงนึกว่าจะไปให้ถึง เลยตายก่อนข้ามทางก่อนไปไม่ถึง นั่นเขาเรียกว่าโลกียธรรม โลกุตตรธรรม ไปให้ถึงสัมผัสแนบแน่นอยู่กับที่เราต้องการ ไปถึงสถานที่ที่ตรงนั้นเรียกว่าโลกุตตรธรรม ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงตัดผมครั้งเดียวพุทขาดออกไปเลย ถึงที่ทีเดียวเข้าสู่สภาพของมันจริงๆดังนั้น โลกุตตรธรรมหรือนิพพานนั้นจึงมีแล้วในคนทุกคนไม่ยกเว้น เป็นผู้หญิงก็มีแล้ว เป็นผู้ชายก็มีแล้วเป็นพระสงฆ์องค์เณรก็มีแล้วถือศาสนาพุทธก็มีเช่นเดียวกัน ถือศาสนาคริสต์ก็มีเช่นเดียวกันถือศาสนาอิสลามก็มีเช่นเดียวกันถือศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูก็มีเช่นเดียวกันแต่เราทำไม่ถูกเท่านั้นเอง เพราะเราว่าทำอย่างนั้นก็รู้ ทำอย่างนี้ก็รู้ก็มีความสับสนวุ่นวายขัดแย้งในตัวมันเอง เพราะเราไม่หงายของที่คว่ำ ไม่เปิดของที่ปิด คนที่ฟังฟังก็ไม่เข้าใจ คนที่พูดให้ฟัง พูดก็ไม่เข้าใจ เมื่อทั้งสองคนเนี่ยทำความเข้าใจกันไม่ได้ สิ่งนั้นก็เลยไม่ปรากฏ เนี่ยเป็นอย่างนั้น นิพพานนั้นจึงเหนือดีเหนือชั่ว พระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้านั้นจึงว่าทำบุญไม่เป็นบุญ ทำบาปไม่เป็นบาป เนี่ย เพราะพระองค์ตัดขาดออกไปแล้วพระสาวกของพระพุทธเจ้าทุกองค์ตัดขาดออกไปแล้ว เรียกว่า นิพพาน หรือโลกุตตรธรรม เป็นผู้หมดปัญหา เป็นผู้หมดการขัดแย้ง เป็นผู้หมดความสับสนวุ่นวายเพราะจิตใจสะอาด จิตใจสว่าง จิตใจสงบ จิตใจบริสุทธิ์ จิตใจผ่องใส จิตใจว่องไวญาณปัญญาตัดสินให้บอกว่า จบกันแล้ว จบกันแล้ว ท่านสอนอย่างนั้น เราเคยได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ พูดให้ฟัง เมื่อถึงที่สุดแล้วญาณย่อมมี เมื่อถึงที่สุดแล้วญาณย่อมมีว่าอย่างไรแต่ญาณหมายถึงอะไร ก็เมื่อเราถึงตัดขาดออกไปแล้วจะปรากฏว่าทราบสิ้นแล้ว พบสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจอื่นไม่มีเพราะ สัญญามันเข้าไปรู้เองไปทำหน้าที่ของมันเอง ดังนั้นที่ผม หรือ อาตมาได้มาให้ข้อคิดเป็นเครื่องเตือนจิตสกิจใจในวันนี้ก็ เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ท้ายที่สุดนี้อาตมา พร้อมด้วยพระสงฆ์และญาติโยมมานั่งฟังธรรมะอยู่ณสถานที่นี้ อาตมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้าและ พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ คุณของพระอรหันตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเตือนจิตสกิจใจของพวกเรา ให้พวกเราได้ประพฤติ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า สัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่ง แล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้ก็เพราะว่าพระองค์ว่าทราบของพระองค์สิ้นแล้วภพของพระองค์สิ้นแล้ว พรหมจรรย์ของพระองค์อยู่จบแล้วกิจอื่นไม่มี เมื่อมันถึงที่สุดแล้ว ตัวสัญญานั่นแหละจะทำหน้าที่ของมันเป็นผลของมันจริงๆรับรอง รับรองจริงๆ แต่ทุกคนต้องประสบจริงๆขอให้ทุกคนทุกคนจงประสบพบเห็นเอาในชีวิตนี้จงทุกๆคนเออ